เอาดิ ถ้าพี่ออกจากห้องนี้ไป คราวนี้พี่จะตายจริงๆให้ดู
เมย์ นี่เมย์แย่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่หยุดอีกเหรอ
พี่ก็อย่าทิ้งเมย์สิ
เอาสิเมย์ ถ้าเมย์คิดว่ามันดีกับตัวเมย์ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่อีกแล้ว เมย์เป็นไงบ้าง
มันแย่มากเลยค่ะพี่ มันน่ากลัวมากเลย เมย์สัญญานะคะว่าเมย์จะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว พรุ่งนี้เมย์ออกจากโรงพยาบาลแล้วอ่ะ พี่ชิดเชื้อให้เมย์ไปอยู่ด้วยนะ เมย์ไม่เหลือใครแล้ว
พี่จองตั๋วเครื่องบินให้แม่เมย์แล้วนะ ท่านจะบินลงมาจากเชียงใหม่พรุ่งนี้
พี่บอกแม่ทำไมอะคะ ถ้าแม่มาเห็นเมย์อยู่ในสภาพเนี้ยแม่ต้องด่าเมย์แน่เลยอะ
เมย์ป่วยหนักขนาดนี้เมย์ต้องการคนดูแลนะ แล้วเมย์ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลนะ พี่จ่ายให้แล้ว แล้วนี่ เมย์อยากกินอะไรไหม
ไม่กินไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ลง
ถ้าอย่างนั้นเมย์ก็ พักผ่อนนะ พรุ่งนี้ต้อง พบจิตแพทย์ไม่ใช่เหรอ
เมย์ไม่เจอได้ไหมคะพี่
เมย์ นี่พี่กำลังช่วยให้เมย์ดีขึ้นอยู่นะ
แต่เมย์ไม่ได้ต้องการจิตแพทย์อะ เมย์ต้องการพี่แค่คนเดียว
พี่ไม่ไหวแล้วเมย์ จากนี้ไปอ่ะ พี่ขอให้เมย์ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีนะ ตั้งสติให้มาก จะดีหรือว่าจะชั่วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเมย์เองทั้งนั้นนะ แล้วลืมพี่ซะ
นี่หมายความว่า พี่จะทิ้งเมย์ทั้งที่เมย์อยู่ในสภาพเนี้ยเหรอคะ
เพราะเมย์ไง พี่ถึงต้องเสียนุชไป แต่ไม่เป็นไร พี่จะให้อภัยเมย์ เพราะว่าพี่ก็คงให้เมย์ได้แค่นี้ และจากนี้ไป เราสองคนจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
พี่ชิเชื่อ พี่ชิเชื่ออย่าทิ้งเมย์นะคะ ไม่รักพี่มากเลย ไม่อยู่ไม่ได้พี่จิเสือ ไม่สัญญาว่าแม่จะไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนี้อีก ไม่สัญญาว่าแม่จะเป็นเด็กดี แม่จะไม่ไปละลานนุชจะไม่ละลานผู้หญิงคนไหนของพี่อีกเลย แม่ขออย่างเดียวอย่าทิ้งแม่ไปเลยนะ ตอนนี้แม่แย่มากแม่อยู่คนเดียวไม่ได้ พี่อย่าทิ้งแม่นะคะ แม่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่
เมย์ พอได้แล้วเมย์
แม่ไม่รู้แม่จะอยู่ยังไงพี่เสือ
เมย์ พอได้แล้ว
พี่ ทิ้งแม่ไปเลย เอาดิ ถ้าพี่ออกจากห้องนี้ไป คราวนี้พี่จะตายจริงๆให้ดู
เมย์ นี่เมย์แย่ขนาดนี้แล้วอ่ะยังไม่หยุดอีกเหรอ
พี่ก็อย่าทิ้งแม่สิ
เอาสิเมย์ ถ้าเมย์คิดว่ามันดีกับตัวเมย์ มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่อีกแล้ว
รัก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 มีจริงหรือเปล่า ทำไมฉันนั้นยังคงต้องไขว่คว้า รักรักรักที่เคยได้มา ทำไมรักไม่เคยอยู่เคียงข้างฉัน อยากเปลี่ยนชีวิตให้มี ความหมาย